มาต่อเนื่องกับเรื่องของเนสกาแฟกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นประเด็นที่สัปดาห์ที่แล้วถกเถียงกันเยอะเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนตัวเล็กจากการสู้คดีกันนะคะ
ครับ
ระหว่างเนสเล่แล้วก็ตระกูลมหากิจสิริเนี่ยนะคะ
อืม
เรื่องนี้มีเสียงสะท้อนจากแม่ค้าร้านชำและร้านน้ำชงค่ะ ยอมรับว่าถ้าท้ายที่สุดเนี่ยยุติการขายเนสกาแฟจริงก็ใจหายนะ เพราะนี่เป็นสินค้ายอดฮิตและติดตลาด ส่วนราคาพุ่งแรงเหมือนกัน ก็คือว่าถ้าอุ้มไม่ไหวก็อาจจะต้องปรับขึ้นราคาเมนูละห้าบาทด้วยกันนะคะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจก่อนหน้านี้นะคะ ได้พูดคุยกับแม่ค้าร้านขายของชำร้านย่านราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี หลายร้านเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยไม่อยากให้ยุติการขายกาแฟสำเร็จรูปเนสกาแฟ เพราะเป็นสินค้าขายดีและยอดนิยมนะคะ อย่างร้านชำรายเนี่ยยอมรับว่าตกใจกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น คือถ้ายุติการขายมันทำให้ของขาดตลาด แล้วจะไปกระทบกับลูกค้าโดยตรงอะนะคะ ที่ผ่านมาภาพรวมการขาย ราคาขายปลีกกาแฟสำเร็จรูปตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงขึ้นนะ โดยเฉพาะสินค้าขายดีอย่างเนสกาแฟ Rich Aroma นะคะ ขนาด ยี่สิบเจ็ด ซอง เมื่อเดือนมกราคมเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ถัดมากุมภาพันธ์ขยับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วปัจจุบันเดือนเมษายนเนี่ยขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนเนสกาแฟ Red Cup ขนาด เก้าสิบ กรัมนะคะ เดือนมกราคม แปดสิบ บาท พอมาเดือนนี้ เก้าสิบ บาทแล้วนะส่วนเนสกาแฟเข้มข้นซองเขียวจะใช้วิธีแบ่งขาย สี่ ซอง ยี่สิบ บาท ก็ยังไม่กล้าปรับขึ้นราคาเพราะกลัวลูกค้าจะไม่ซื้อค่ะ
อืม
ตลาดเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีว่าถ้ามีสินค้าเราอาจจะต้องตุนไว้ก่อน ซื้อตุนไว้ก่อน แล้วก็อาจจะ หาตรงนู้นตรงนี้ว่าตัวไหนที่มันราคาพอจะสมน้ำสมเนื้อได้แล้วก็เอามาขายอะไรประมาณนี้ ปรับขึ้นเยอะมาก
เฉพาะในกาแฟ
ไม่ไม่เนสกาแฟนะตัวอื่นด้วย อย่างอีกแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งน่ะ ตอนนี้กล่องละสามร้อยกว่าขึ้นแล้ว
อย่างเจ้าของร้านน้ำชงย่านประชานิเวศกรุงเทพนะคะ สังเกตเห็นว่าราคาขายปลีกกาแฟสำเร็จรูปทุกยี่ห้อก็ทยอยปรับขึ้นมาตั้งแต่ต้นปี ร้านที่นิยมใช้เนสกาแฟขนาด สองร้อยยี่สิบ กรัม ซึ่งลูกค้าชอบมาก อย่างเมื่อเดือนมกราคมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ปัจจุบันนะคะ เดือนเมษาขยับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแล้วอ่ะ คือถ้าราคายังสูงกว่านี้อีกเนี่ย คงต้องขึ้นราคาเมนูกาแฟอีก ห้า บาทค่ะ
ก็ขอลูกค้าปรับขึ้นราคาค่ะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องมันก็ขึ้นมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ปรับก็กะว่ารอให้ถึงที่สุดก่อน อาจจะสามห้าหรือถุงสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรับอย่างละห้าบาท
แม้แต่ร้านยงสงวนนะคะ ร้านค้าปลีกภูธรในจังหวัดอุบลราชธานีก็โพสต์ Facebook ค่ะ บอกว่ากรณีนี้จะส่งผลให้รายได้หายไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยระบุค่ะว่า สิบสองจุดห้า ล้านต่อเดือน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านต่อปี ตัวเลขเนี้ยไม่สามารถไปหาสิ่งใดมาทดแทนได้ มันคือตัวเลขของเนสกาแฟที่ขายในยงสงวน และปัจจุบันเนี่ยพอเกิดเรื่องขึ้นก็หันมาถามตัวเองต้องขายอะไรอ่ะเพื่อจะมาทดแทนไอ้ตัวเลขเนี้ย เขาบอกว่าผมสำหรับผมเนี่ยเนสกาแฟไม่ใช่แค่สินค้าแต่มันคืออาชีพที่ผมและพี่น้องทำมันคือรายได้อันดับต้นๆที่มาหล่อเลี้ยงครอบครัวคำสั่งศาลสั่งให้เนสกาแฟหยุดจำหน่ายชั่วคราวก็เท่ากับว่าสั่งให้ทุกร้านในประเทศไทยนี้หยุดเช่นกันบนเศรษฐกิจแบบนี้เราจะทำยังไงในเมื่อทุกอย่างอยู่บนโครงสร้างของต้นทุนที่สูงลิบแต่รายได้กลับหายไปบางคนเป็นตัวแทนบางคนขายส่งบางคนขายปลีกมันคือหลายหมื่นร้านค้าที่ต้องเสียรายได้มันคือพนักงานหลายพันที่อาจจะต้องเสียงานและมันคือหลายล้านคนที่ต้องเปลี่ยนไปบริโภคในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ ทีนี้มาดูความคืบหน้าล่าสุดกันบ้างนะคะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังสัปดาห์ที่แล้วพอฟ้องแพ่งกันเนี่ยนะคะเนสกาแฟกับตระกูลมหากิจสิริปรากฏว่าฝั่งตระกูลมหากิจสิริเนี่ยชนะคดีแล้วเนสเล่ก็มีการยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งมีนบุรีขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉิน ไต่สวนฉุกเฉินนะคะเพื่อขอให้ศาลเนี่ยเพิกถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวมันมีผู้ได้รับผลกระทบจากการห้ามเจ้าของแบรนด์และผู้ผลิตผลิตและขายเนสกาแฟจำนวนมากตั้งแต่พี่น้องเกษตรกรปลูกกาแฟนะคะซัพพลายเออร์โรงงานผลิตสินค้าที่เกี่ยวเนื่องอย่างกระป๋องบรรจุภัณฑ์อื่นๆก็คือมีการยื่นคำร้องไปเนี่ยสิบเอ็ดเมษายนปรากฏถัดจากนั้นสิบสองเมษายนค่ะเนสเล่ได้ทำหนังสือลงนามโดยนางสาวเครือวรรณวรุณภัยจิตผอ.บริหารหน่วยธุรกิจ
ครับ
Nestle Professional ประเทศไทยส่งหนังสือไปยังพันธมิตรทางการค้าและแจ้งความคืบหน้าอย่างนี้ค่ะว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ศาลเนี้ยก็คือดูเรื่องของลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาศาลเนี้ยค่ะท่านมีคำสั่งชี้ขาดให้เนสเล่เป็นผู้ถือสิทธิ์เครื่องหมายการค้าเนสกาแฟ
ครับ
แต่เพียงผู้เดียวในประเทศทำให้เนสเล่สามารถกลับมาจำหน่ายเนสกาแฟได้ตามปกติอันนี้เป็นกรณีของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางนะคะ
ครับ
step ต่อไปหลังจากเนสเล่ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลแพ่งเนี่ยศาลท่านนัดพิจารณาข้อพิพาทอีกครั้ง สิบเจ็ด เมษายนนี้หลังสงกรานต์ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะมีการนำคำสั่งของศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยค่ะมาพิจารณาร่วมด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะจริงๆเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับมันเป็นเรื่องของกฎหมายศาลแพ่งท่านมองมุมหนึ่งศาลทรัพย์สินทางปัญญาท่านอาจจะมองอีกมุมหนึ่งและเดี๋ยวคงจะมีคำตัดสินแล้วครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เอาสรุปก็คือไม่มีผลกระทบ
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่น่าคิดครับท่านผู้ชมฮะมีอยู่ สองสาม เรื่องที่น่าคิดหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมีผลกระทบต่อคนตัวเล็กจริงๆผมอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานทางราชการที่ออกแบบมาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคต้องออกมาทำงานเรื่องอย่างนี้ครับ คุณลองดูสิเมื่อสักครู่มีการให้สัมภาษณ์ใช่ไหมเขาเลี้ยงครอบครัวโดยการขายแบรนด์กาแฟ
ค่ะ
แล้วลองนึกดูฮะห่วงโซ่อุปทานอย่างเช่นคนผลิตเมล็ดกาแฟคนที่เอากาแฟไปขายต่อจะเป็นยังไงอันนี้เรื่องแรกและเป็นเรื่องที่ อะไรก็แล้วแต่ที่ดูแลประชาชนดูแลผู้บริโภคต้องหันมาดูแลโดยตรงครับอันที่สองสิ่งที่น่าคิดต่อครับท่านผู้ชมฮะ ทำไมแบรนด์ต่างประเทศเราไม่ได้ต่อต้านแบรนด์ต่างประเทศนะครับแต่ทำไมเราไม่เห็นแบรนด์ไทยที่ประสบความสำเร็จเรื่องเหล่านี้เลย ไม่ใช่เพราะเรื่องกาแฟนะ มีอีกหลายๆเรื่องผมยกตัวอย่างของที่อยู่ในปัจจัยสี่ของอุปโภคบริโภคอ่ะลองไปไล่ดูจริงๆจริงๆมันเป็นแบรนด์ไทยสักกี่แบรนด์
ค่ะ
และแบรนด์ไหน ทำ market share ได้สูงที่สุดเรื่องนี้สำคัญนะครับและสุดท้ายนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูก็คือว่าเราจะทำยังไงให้แบรนด์ไทยมันเกิดขึ้นเพราะแค่เกิดเรื่องนี้เขาทะเลาะกันมันยังมีผลขนาดนี้
ค่ะ
และถ้าเกิดเรื่องมันดังกว่านี้เรื่องมันแรงกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เผื่ออาจจะเป็นโอกาสเปิดใจให้กับกาแฟของ เอส เอ็ม อี ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่ก็น่าสิก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่ามีหน่วยงานทางราชการที่เป็นหน้าที่โดยตรงที่รับผิดชอบเรื่องเหล่านี้ต้องหันมาดูแลหันมาคิดแล้วครับว่าจะทำยังไง
หรือเป็นทางเลือก ค่ะ